สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยมาอัปเดตนะครับตู้ทะเลนะครับที่ผมได้ทำการลงปลานะครับไปเป็นระยะเวลา เจ็ด วันแล้วนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตนะครับว่าผมได้ลงสิ่งมีชีวิตอะไรนะครับไปเพิ่มบ้างนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำนะครับ แล้วก็บอกเล่าถึงปัญหาที่ผมได้ประสบพบเจอนะครับในระยะเวลา เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ตามไปชมกันเลยครับ สิ่งมีชีวิตนะครับที่ผมได้เอามาลงเพิ่มเลยนะครับ ก็คือสาหร่ายแดงนะครับ สาหร่ายแดงกอนี้นะครับ จะติดฐานแฟกมานะครับ ฐานแฟกปะการังนั่นแหละครับ กอนี้นะครับผมก็ได้มาในราคานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ โดยจุดประสงค์ที่ลงสาหร่ายแดงนะครับ นอกจากจะเพิ่มนะครับ สิ่งมีชีวิตในตู้เพิ่มสีสันในตู้แล้วนะครับสาหร่ายแดงนะครับยังมีประโยชน์กับตู้ใหม่ๆนะครับ คือการลดไนเตรตในน้ำนะครับ ลด เอ โอ สาม นั่นแหละครับ ถามว่าทำไมต้องลดนะครับ เพราะว่าไนเตรตมันไม่มีผลกับปลานี่ ถูกต้องครับ แต่ถ้าไนเตรตสะสมในน้ำมีปริมาณที่เยอะเกินไปนะครับ จะทำให้ค่า พี เอช แกว่งนะครับ และนั่นแหละครับ ถ้าค่า พี เอช แกว่งก็จะส่งผลกับปลาโดยตรงเลยครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่ปัญหานะครับที่ผมได้ประสบพบเจอนะครับ ของการลงปลาไปได้เพียงแค่ เจ็ด วันนะครับ มาชมกันเลยครับผม ข้อแรกเลยนะครับที่ผมเจอก็คือปลาไล่กันนะครับ ปลาเนี่ยน่าจะตัวเท่ากันนะครับ เหมือนอย่างที่ผมคาดไว้เลยนะครับ ที่ตั้งใจจะเอามาถ่ายคลิปนี่แหละครับ คือปลาตัวเท่ากันนะครับ แล้วมันก็ไม่ยอมกันสิครับทีนี้นะครับมันก็เริ่มตั้งท่าจะไล่กัดกันนะครับ นี่ครับ พอเข้าใกล้กันนะครับ มันก็จะตีน้ำนะครับ เหมือนปลากัดเลยนะครับ แล้วก็มีการอ้าปากจะกัดกันนะครับ แต่นะครับที่น่ากลัวก็คือปลาของผมนะครับ มันอ้าปากเข้าใส่กันเลยสิครับ มันก็ไม่ยอมกันนะครับ แต่นะครับ จะมีตัวหนึ่งที่ยอมนะครับ ก็คือตัวที่ค่อนข้างจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ ทีนี้มันก็เหมือนกับอยู่ไปอยู่ไปก็ชินนะครับ ผมก็เลยปล่อยไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้กัดกันรุนแรงถึงขั้นกัดกันจนครีบแหว่งกัดกันจนโดนตัวนะครับ หรือว่าไล่กันรอบตู้จนกระโดดออกมานะครับ มันไม่ขนาดนั้นนะครับ ผมก็ทำการปล่อยไปเลยครับ ปล่อยไปนะครับ ดูอาการมันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอาการเนี่ยจะดีขึ้นตามลำดับนะครับ ยิ่งผ่านไปนะครับ เป็นวันที่สาม วันที่สี่ วันที่ห้านะครับเหมือนมันเริ่มเข้าใกล้กันมากขึ้นนะครับ อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับ และเมื่อเข้าวันที่หก วันที่เจ็ดนะครับ ปลาก็เริ่มนอนใกล้กันในเวลากลางคืนแล้วนะครับ แล้วก็เลิกไล่กันแล้วนะครับผม มาถึงปัญหาที่สองนะครับที่ผมได้เจอนะครับก็คือปลาไม่กินอาหารนะครับกินแค่ตัวเดียวนะครับอีกตัวอมแล้วพ่นทิ้งนะครับเป็นฝุ่นนะครับนั่นนะครับ เห็นไหมล่ะครับนั่นน่ะแล้วถ้ามันเก็บกินไม่หมดนะครับปัญหาของเราก็คือน้ำเสียเร็วนะครับแล้วก็ของเสียภายในน้ำขึ้นนะครับ สาเหตุที่ปลาไม่กินอาหารนะครับหลังจากที่ผมได้สอบถามทางศูนย์วิจัยหรือว่าต้นทางที่ได้ปลามาแล้วนะครับ เขาได้บอกว่าปลาเนี่ยกินอาหารยี่ห้อ เอ็น อี ดี นะครับ เอ็น อี ดี นี่เป็นอาหารที่หาซื้อได้ยากนะครับแล้วก็ขายเป็นถุงละอย่างต่ำสามกิโลนะครับส่วนใหญ่จะมีถุงสิบกิโลราคา สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นะครับซึ่งเราเลี้ยงปลาแค่สองตัวเนี่ย ร้อยกรัมก็กินกันเกือบปีแล้วล่ะครับ และเมื่อผมให้อาหารฮิคารินะครับที่ใช้เลี้ยงปลาการ์ตูนทั่วไปเนี่ยก็จึงเป็นสาเหตุนะครับที่เขาไม่กินนะครับอาจจะเป็นเพราะเม็ดใหญ่หรือว่ารสชาติไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมสังเกตว่า อมนะครับเขาอมเข้าไปแล้วพ่นนะครับ แล้วเขาก็เก็บกินนะครับเศษอาหารเป็นฝุ่นเล็กๆนะครับผมเลยมีความมั่นใจนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวเขาก็ยอมรับอาหารเองนะครับผมก็เลยปล่อยให้เขาอดเลยครับให้เขาหิวเลยครับวันนะครับวันครึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับ และข่าวดีก็เดินทางมาถึงเรานะครับในเช้าของวันที่หกตั้งแต่ลงปลาไปนะครับคือเขายอมรับอาหารแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้อดอาหารไปเป็นเวลาหนึ่งวันนะครับก็คือวันที่ห้านะครับทำให้เช้าของวันที่หกเนี่ยเขาว่ายมาหน้าตู้เลยนะครับมาขอเลยนะครับผมก็เลยหยิบมาเม็ดหนึ่งนะครับทีละเม็ดทีละสองเม็ดเนี่ยนะครับโปรยให้เขากินไปนะครับปรากฏว่ากินนะครับกินทั้งสองตัวเลยนะครับ ผมก็สบายใจและโอเคโล่งอกไปนะครับนึกว่าจะต้องยอมซื้ออาหารนะครับถุงละ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ หนักสิบกิโลมาเลี้ยงเขานะครับก็รอดไปนะครับเขายอมรับอาหารฮิคาริแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะครับที่ผมอยากจะบอกพี่ๆน้องๆว่า ควรสอบถามให้ชัดเจนนะครับว่าปลากินอะไรนะครับไม่ใช่ว่ารู้ว่ากินเม็ดแล้วนะครับแต่ว่าเป็นเม็ดที่อาหารปลาของกรมประมงอย่างเงี้ยนะครับอาหารปลากระพงอย่างเงี้ยครับบางฟาร์มนะครับ และถ้าเกิดสอบถามแล้วนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับก่อนที่ปลาจะมาเนี่ยเราก็ควรซื้ออาหารยี่ห้อเดียวกับที่เขาเคยกินมานะครับ เตรียมไว้ให้เขานะครับและให้เขาได้อย่างปกติครับผม โอเคครับ การเลี้ยงปลาทะเลนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ หากเราเข้าใจระบบนะครับ เข้าใจปัญหา เข้าใจวิธีแก้ปัญหานะครับ ทุกอย่างสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เราต้องอย่าเครียดนะครับกับปัญหานะครับ เราก็ต้องพยายามแก้ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าปลาตายนะครับ เกิดเหตุสุดวิสัยแล้ว ก็แค่ซื้อมาเติมใหม่นะครับ เพราะถ้าเกิดเราเลี้ยงแล้วเกิดความเครียดนะครับ อย่าเลี้ยงดีกว่าครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยเลี้ยงปลาทะเลกันอย่างมีความสุขนะครับ ผมปลอดโรคนะครับ ปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับ และมีความสุขนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ